จ้าโอ้ยให้ลูกกุญแจไผบ่ทันได้แหมของน้องบัวให้ได้แล้ว แต่ว่าของพี่ให้ไผบ่ทันได้แหม ลองมาอีก มันเด้งออกคือเก่าจ้ามันบ่ ให้บ่ทันได้ เบ้าน้อย เลิฟซีสวัสดีขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ Thank you so much Len. Thank you for super sticker. Thank you, thank you. Thank you Sonchai. Thank you so much for coming or for support my channel. สวัสดีคุณยายโฉมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีคุณยายโฉมจากเบ้าน้อยเนาะค่ะ ทำเองอร่อยเองมันผู้ใดเนาะทำเองอร่อยเองฮะจำชื่อช่องบ่ได้ สวัสดีค่ะพี่อิน บอกแน่บอกแน่จำบ่ได้ไหม ทำเองอร่อยเอง สิขึ้นจักชั่วโมงนึงเนาะค่ะเนาะบอกก่อนเลยเด้อบอกสุคนถ้าผู้ใด อันมีธุระกะ ไปแว่นได้เด้อค่ะเด้อไปแว่นทางอื่นได้ กะสิอาศัย ขาจรมานำแน่กะอาศัยได้เฮ็ดคลิปให้ไล่ออกไปนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ยุ่งมากถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ บ่มีคลิปสิลงนำเขาเจ้า ล้างผลไม้ก็มันก็สิโดนอยู่ดอกแต่ว่าก็ ถ้าได้ชั่วโมงนึงก็สิลงจ้ะลงแล้วก็สิล้างต่อให้มันแล้ว เพราะว่า ส่วนสิมาเด็ดออกจากขวนมันนำเนาะค่ะเนาะ มาเด็ดออกจากขวนมัน เพราะมันก็สิเป็นพวงเป็นย่อยอยู่จังซี่จ้ะ ทำอะไรกิน ทำอะไรกินคะพี่อ๋อ พี่ไปเก็บไอ้ผลไม้ป่ามาอันถามเขาเขาก็บอกแล้วล่ะอันถามมาแล้วเที่ยนึงแฮงลืมซื้ออีก อัน เขาเอิ้นอีหยังเนาะอันสมองเป็นแอมไซเมอร์แล้ว เพราะว่าเฒ่าแล้วอันความจำบ่ค่อยดีนั่นแหม คันอันใดเฮาบ่ได้เว้าทุกมื้อบ่ได้เอิ้นทุกมื้อมันสิเป็นสิลืมๆ แต่ว่าเป็นผลไม้ไอ้แบบคล้ายๆกับว่า คือผลไม้ป่าเฮาไปเก็บเอามาน่ะจ้ะ ทีนี้มันหลายเฮาก็มันสิกินบ่ทันเนาะคันเฮาบ่ล้างมันก็สิเน่า เฮาก็ต้องล้างล้างแล้วเฮาก็สิไปใส่ห้องแข็งห้องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นไปเลยจ้า อุ้ยน้องอินตาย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 น้องอินทำอะไรนะน้องอิน อุ้ย อุ้ย ป้าก็ได้ น้องอินทำอะไรน้องอินโอ้ยนอเก่งใจได้ป่ะที่นี่เก่งใจเด้ เก่งใจร้ายเก่งใจร้ายน้องอินเลย แต่ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ <laughs> โอ้ย ตาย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 น้องอินฮูบ่ทำให้พี่ใจสั่น อยากจะบอกว่า พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ ร้องเพลงอีก พี่สุให้บ่อยแล้วค่ะ โอ้ยเข้าใจเข้าใจน้องอินเมื่อกี้ที่พี่ร้องเพลงไปน่ะ ก็ นานๆจะให้ทีเนาะก็ไม่ได้ว่าไอ้นั่นหรอก เพื่อว่าจะได้ 100 เหรียญกันไวๆมั่ง <laughs> จะได้เงินเดือนกันไวๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ก็ขอบใจน้องอินหลายๆเด้อน้องอินน้องอินขอบใจหลายๆล่ะ